สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา ไขข้อข้องใจของท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่สอบถามกันเข้ามาว่า ระหว่าง แอมป์ จิ๋วขับซับวูเฟอร์นะครับ ที่เป็น IC ชิปตัวใหญ่นะครับ บอร์ดนี้นะครับกับ IC ตัวเล็กนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ นอกจากขนาดของ IC ขยายแล้วนะครับ ถ้าเราดูนะครับก็จะเห็นว่า ในการวาง layout อุปกรณ์ต่างๆนั้นจะเหมือนกันมากเลยนะครับ ในส่วนของ ภาคปรับความถี่นะครับก็ จะใช้เป็น วงจรเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา ทดสอบให้ดูนะครับว่า ระหว่าง IC ขยายตัวใหญ่นะครับกับ IC ขยายตัวเล็กนะครับ ถ้าเราใช้แรงดันไฟเลี้ยงวงจรเท่ากันนะครับ กำลังขับมันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปดูการทดสอบกำลังขับนะครับเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าทั้ง2บอร์ดนะครับมีข้อแตกต่างกันตรงไหนนะครับที่จะเป็นจุดสังเกตนะครับว่าตัวไหนเป็น IC ตัวเล็กนะครับอันไหนตัวไหนเป็น IC ตัวใหญ่นะครับโดยที่เราไม่ต้องถอด heatsink นะครับก็ จุดแรกนะครับ บอร์ดที่เป็น IC ขยายตัวเล็กนะครับจะมี R กับ C อยู่ตรงด้านหลัง heatsink นะครับ heatsink จะแปะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะมี R กับ C อยู่ตรงนี้แค่4ตัวนะครับของบอร์ดเล็กนะครับส่วนบอร์ดที่เป็น IC ตัวใหญ่นะครับจะมี R กับ C อยู่ เยอะเลยนะครับ10ตัวได้นะครับ10ตัวพอดีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ตัวที่เป็นชิปใหญ่นะครับ จะมีตัวต้านทานอยู่3ตัว นะครับแล้วก็ ตัวชิปเล็กนะครับจะไม่มีตัวต้านทาน3ตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นวงจรของมันนะครับของ IC แต่ละเบอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น TPA 3116 D2 นะครับ แล้วก็ ถ้าเราพลิกขึ้นมาดูด้านล่างนะครับ ตัว IC ใหญ่ตัวใหญ่นะครับ จะมี รูนะครับที่เขาเชื่อม PCB ด้านบนกับด้านล่างให้ถึงกันนะครับเป็นกาวนะครับตรงนี้จะเป็นรู เยอะกว่านะครับของตัว ชิปเล็กนะครับ ชิปเล็กจะมีอยู่ประมาณ ไม่เยอะนะฮะประมาณ10รูได้นะครับ ส่วนตัวชิปใหญ่จะเป็นรูอยู่เยอะเลยนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราไป ทดสอบกำลังขับกันเลยนะครับ ครับในการทดสอบนะครับผมก็จะใช้ ไฟเลี้ยงวงจรนะครับเป็น supply 24 โวลต์นะครับตอนนี้ผมปรับแรงดันไว้ที่ 24.7 โวลต์นะครับ แล้วก็โหลดนะครับตอนนี้ผมต่อไว้ที่ 4 โอห์มนะครับ โดยที่ ตอนนี้นะครับผมใช้เป็นบอร์ดชิปใหญ่นะครับ รับสัญญาณนะครับบลูทูธนะครับจากบลูทูธตัวนี้นะครับ ต่อเข้าที่ Input เลยนะครับ ตอนนี้ผม ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ จ่าย เปิดสัญญาณ sine wave นะครับ100 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าที่ไฟเลี้ยง 24.7 โวลต์นะครับ ความถี่ 100 เฮิรตซ์นะครับ บอร์ดชิปใหญ่จะสามารถทำกำลังขับได้ที่กี่วัตต์นะครับ ประมาณ 16.4 โวลต์นะครับ ก็ถ้าเร่งกว่านี้ก็คือคลิปแล้วนะครับ ประมาณ 16.4 โวลต์นะครับยอดคืนยังสวยนะครับ 16.4 คูณ 16.4 นะครับ หารด้วยโหลด 4 โอห์มนะครับ จะได้กำลังอยู่ที่ประมาณ 67 นะครับประมาณ 65 วัตต์ 65 66 67 นะครับที่ 4 โอห์มนะครับสำหรับ เจ้าตัวบอร์ด ชิปใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ 2 โอห์มนะครับ สำหรับบอร์ดชิปใหญ่นะครับที่จริง IC ขยาย มันสามารถลงได้ถึง 2 โอห์มเลยนะครับแต่ว่า ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้โหลด 2 โอห์มแล้วก็ใช้แรงดัน สูงๆมันจะทำให้ ภาคขยายมันจะร้อนเร็วนะครับแล้วมันก็จะตัดง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่ 2 โอห์มนะครับ100 เฮิรตซ์ จะได้กี่วัตต์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 14.4 โวลต์นะครับ ที่ทำได้นะครับ 14.4 นะครับ หารด้วยโหลด 2 โอห์มนะครับ ประมาณ 103 วัตต์นะครับ ที่ 2 โอห์มนะครับสำหรับเจ้า ชิปตัวใหญ่นะครับ ก็ heatsink ก็ อุ่นๆนิดนึงนะครับ อันนี้ผม test ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 27 องศานะครับ เดี๋ยว เราไปดูตัว ชิปเล็กนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ต่อเจ้า วงจรที่เป็น IC ตัวเล็กนะครับหรือว่าชิปตัวเล็กเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกำลังขับกันนะครับ ว่า กำลังขับที่ 4 โอห์มเจ้าชิปเล็กจะทำได้กี่โวลต์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใช้แรงดันไฟที่ 24.07 เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ จ่ายสัญญาณ sine wave 100 เฮิรตซ์เหมือนเดิมนะครับ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ 16 โวลต์นะครับ ประมาณ 16 โวลต์นะครับ 16 เดี๋ยวขยายดีกว่า ประมาณ 16 โวลต์นะครับ 16 มา ประมาณ 16 โวลต์นะครับ 16.4 นี้เริ่ม ปลายเริ่มคลิปแล้วนะครับ สำหรับเจ้าชิปเล็กนะครับ ก็ ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ กำลัง ไม่ต่างจากตัวชิปใหญ่เท่าไหร่นะครับที่ 4 โอห์ม 16 โวลต์นะครับ คูณ 16 หารด้วยโหลด 4 โอห์มนะครับ ก็ได้ประมาณ 64-65 วัตต์ประมาณนี้นะครับที่ 4 โอห์มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองที่ 2 โอห์มกันเลยนะครับสำหรับเจ้าชิปเล็กนะครับ แต่ว่า สำหรับเจ้าชิปเล็กนะครับในการใช้งานจริงนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับที่ 2 โอห์มนะครับ เพราะว่า ตัว IC ค่อนข้างจะเปราะนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่ 2 โอห์มนะครับ จะไหวไหมนะครับสำหรับชิปเล็กนะครับ มีความร้อนพอสมควรเลยนะครับ เห็นได้ว่า IC จะตัด ค่อนข้างเร็วนะครับ เริ่มตัดแล้วนะครับ ไปได้ที่ประมาณ 11 โวลต์นะฮะ ชิปก็จะเริ่มตัดการทำงานแล้วนะครับ ประมาณ 10 โวลต์นะครับ เห็นว่า ลูกคลื่นมันจะ ตัดไปนะครับ คือ IC มันตัดการทำงานนะครับ นะฮะ สรุปว่า ตัวเล็กนะครับไม่สามารถขับ 2 โอห์มได้นะครับ ก็แนะนำไว้ให้ใช้งานอยู่ที่ประมาณ 3-4 โอห์มประมาณนี้นะครับ ก็อย่าขับต่ำกว่านี้นะครับ สำหรับ กำลังขับที่ 4 โอห์มนะครับของ 2 บอร์ดนี้ก็ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับที่ไฟเลี้ยงเท่ากันนะครับแต่ว่า ก็ การโหลดลำโพงนะครับ เจ้าตัวชิปใหญ่จะ สามารถ ขับลำโพงที่มีความต้านทานได้ต่ำกว่านะครับแล้วก็ สามารถทำกำลังขับได้สูงกว่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ